ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เจ้าพระยาแชนแนลก็จะมาคุยกับท่านอาจารย์แขกรือเสาะด้วยเรื่องราวของวัตถุมงคลซึ่งโชคลาภครับนะครับนิตยสารแม่นาคของผมนี่ขาดไม่ได้คือโชคลาภ ท่านอาจารย์แขกครับแนะนำวัตถุมงคลที่บูชาแล้วส่งผลทางด้านโชคลาภให้กับท่านผู้อ่านแม่นาคด้วยครับ
คือปัจจุบันนี้ก่อนนะเกี่ยวกับเรื่องไม่เรื่องโชคลาภ อ่าโชคลาภเกี่ยวกับโชคลาภทุกชนิดแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภจากการเงินการงานความรักทุกประเภทนับเป็นโชคลาภหมดสำหรับเรานะในความคิดเรา ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วยอ่าเพราะฉะนั้นคนก็เลยต้องหวังพึ่งโชคลาภกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีอยู่แล้วการที่เราจะหวังพึ่งโชคลาภ มันก็ต้องพึ่งวัตถุมงคลถ้าวัตถุมงคลมีราคาแพงมากเกินไปก็สมาชิก ไม่น่าของชาติเจ้าพระยาเนี่ยก็อาจจะยาก แก่การที่จะต้องเช่าหามา บูชาติดตัวเพื่อเสริมพลังงานโชคลาภ เราก็เลยแนะนำวัตถุมงคลที่ราคาพอจับต้องได้ก็คือท้าวกูเวน แต่เราอย่ามองข้ามว่าวัตถุมงคลราคาเพียงแค่จับต้องได้ แล้วพุทธคุณจะอ่อนจริงๆแล้วไม่ใช่เลย เทพโชคลาภของรายการมาตัดสยามเนี่ยโดยเฉพาะท้าวกูเวนที่เราสร้างไว้เนี่ย มีประสบการณ์เกี่ยวกับโชคลาภเงินทองแบบเด่นชัดมาก และที่สำคัญคือมีราคาเช่าหา พอเราจับต้องได้ด้วย เทพโชคลาภท้าวกูเวนคืออะไรท้าวกูเวนก็คือเทพที่คุมคลังสมบัติเป็นเทพผู้ประทานความมั่งคั่งเป็นเทพที่เสริมดวงและเป็นเทพที่เสริมเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองโดยตรง แม้กระทั่งเราจะไหว้เทพเจ้าโชคลาภอย่างชัยเสียงเอี้ยะเขาก็เชื่อว่ามีพลังจากท้าวกูเวนเข้ามาหนุนนำแต่ท้าวกูเวนมีพลังมากกว่าเทพโชคลาภอย่างชัยเสียงเอี้ยะมากมายเลย
ครับผมก็เป็นวัตถุมงคลที่ไม่มีเสื่อมอีกเช่นกันใช่ไหมครับ
ไม่มีเสื่อมและที่สำคัญเนี่ย ยังสามารถนำมาเป็นตัวเสี่ยงทายพลังงานชีวิตตัวเองได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราพกบูชาเทพโชคลาภหรือท้าวกูเวนติดตัวไว้เนี่ย เมื่อไหร่ยามเราจะออกจากบ้านเนี่ย เรามีเราจะมีความรู้สึกหรือ sixth sense เพิ่มขึ้นว่า เราไปทางทิศไหนแล้วได้เงินเราไปทำเรื่องอะไรแล้วได้เงิน อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราได้เงิน วัตถุมงคลประเภทนี้นี่เพิ่ม sixth sense หรือลางสังหรณ์ให้กับตัวเราเองด้วยเหมือนกัน
ช่วยในเรื่องค้าขายไหมครับ
ทุกประเภทที่เกี่ยวกับเงิน โดยเฉพาะถ้าเอาไปใช้ในเรื่องทางค้าขายเนี่ยให้เราบนบานบอกกล่าวได้เลยแต่การที่ว่าขอท้าวกุเวรว่าวันนี้ตัวเราขายของขอให้ได้ยอดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ วิธีการแก้บนก็เพียงแค่ พวงมาลัยดอกไม้หอม กับขนมหวานเท่านั้นเอง
ท้าวกุเวรนะครับผมดูในเอ่อของทาง Google นะครับบางคนนี่ก็เขียนว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณ ผิดหรือถูกครับอาจารย์ครับ
ผิด เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณก็คือท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรก็คือท้าวกุเวร ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นจตุโลกบาลทางวิญญาณ อ่าก็ท้าวท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นจตุโลกบาลทางพระพุทธศาสนา แต่ท้าวกุเวรเนี่ยเป็นจตุโลกบาลทางวิญญาณซึ่งคนละประเภทเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะมีความสับสนระหว่างท้าวกุเวรกับท้าวเวสสุวรรณ บางคนที่ไม่ทราบเนี่ยก็เอาท้าวกุเวรกับท้าวเวสสุวรรณเป็นองค์เดียวกัน จริงๆแล้วไม่ใช่ผิด ท้าวกุเวรคือเทพผู้เข้าฟังเฝ้าคลังสมบัติ ของมหาเทพดาวนพเคราะห์ทั้งเก้า แต่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นนายแห่งภูตผีปีศาจซึ่งไม่ใช่แต่ท้าวท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ทิศที่ท้าวเวสสุวรรณอยู่เนี่ย มีพลังของท้าวกุเวรอยู่ด้วยก็คือเรื่องเทพสมบัติก็เลยทำให้คนหลายๆคนเข้าใจว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพของทรัพย์ด้วย
เรามักจะได้ยินคำว่าวัตถุมงคลต่างๆต้องมีคาถาปลุกนะฮะอาจารย์ครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณหรือว่าวัตถุมงคลของอาจารย์แขกทุกรายการเนี่ยครับต้องมีคาถาไหมครับ
บางบางชนิดก็มีคาถา บางชนิดก็ไม่มีคาถาอย่างท้าวกุเวรอันนี้ก็มีคาถาในการอาราธนาก็คือเป็นบทเริ่มต้นแห่งการประกาศพระพุทธศาสนาเพราะว่าท้าวกุเวรเนี่ยเป็นเทพผู้เฝ้าคลังสมบัติ แล้วก็ยังเป็นเทพที่อยู่เบื้องหลังแห่งจตุโลกบาลทางพระพุทธศาสนาด้วย คาถาเนี่ยก็เป็นคาถาตั้งแต่ สองพัน กว่าปีที่แล้วก็คือบทเยธัมมา คาถาก็มีอยู่ว่าเยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน เมื่อไหร่ที่เราจะบูชาท้าวเวเอ่อท้าวกุเวรเราเนี่ยให้เราท่องคาถาบทนี้อย่างน้อยหนึ่งรอบหรือให้ได้สามรอบเป็นการดีก่อนที่เราจะบูชาท่านติดตัว โดยเฉพาะวันไหนที่เป็นวันพระเขาเชื่อว่าเป็นวันที่ท่านลงมาโปรด มนุษย์หรือโปรดผู้ตกทุกข์ได้ยากให้เราไหว้พระสวดมนต์พร้อมกับบูชาอาราธนาท่านทุกคืนวันพระ จะทำให้ในวงรอบของพระจันทร์นั้นชีวิตเราจะดีขึ้นแน่นอน
ครับ ขอตบท้ายครับอาจารย์ครับวัตถุมงคลที่เป็นไฮไลท์ของรายการอีกรายการหนึ่งคือไอ้ไข่เรียนถามอาจารย์แขกนะครับว่าปัจจุบันนี้ทำไมกระแสไอ้ไข่มันจึงแรงขนาดนี้ครับอาจารย์ครับ
เราต้องยอมรับว่า ไอ้ไข่เนี่ยเป็นกุมารเทพ กุมารเทพเนี่ย และตัวเจ้าไข่เองเนี่ยหรือตาไข่หรือไอ้ไข่เนี่ย เป็น กุมารเทพที่ยึดในแนวทางโพธิสัตว์คำว่าโพธิสัตว์คือ ช่วยเหลือทุกคนที่ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่สนดีร้าย แต่ขอให้เป็นในเรื่องที่ถูกศีลธรรมแล้วกัน ด้วยการที่เดินแนวทางแบบโพธิสัตว์คือช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากตลอดเวลาเนี่ย เราก็เลยจะเห็นว่าการบนบานศาลกล่าวหรือขอได้ไหว้รับของไอ้ไข่เนี่ยเป็นที่ฮือฮาระดับประเทศเลย มันก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งก็คือว่าไอ้ไข่เนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่เอามาใช้ได้จริงและขอได้ไหว้รับจริงๆเลยกลายเป็นกระแสที่ทำให้ fever มากณปัจจุบันนี้รวมถึง ต่างชาติเนี่ย ให้ความเคารพเชื่อถือและก็ให้เกิดกระแสการเก็บหาหรือบูชาไอ้ไข่กันเป็นจำนวนมากอีกกระแสหนึ่งก็คือกระแสการเช่าบูชาจากต่างประเทศ
อาจารย์รู้สึกว่าแปลกๆมาในเมื่อเราไปขอไปกราบไหว้เขาแต่เรียกเขาอย่างเต็มปากเต็มคำว่าไอ้ไข่นะครับอาจารย์
คำว่าไอ้ไข่เนี่ย คำเรียกเนี่ยมันเป็น มันมันเป็นภาษาใต้ อ่าคนใต้เนี่ยไอ้อีมึงกูเนี่ยเป็นเรื่องปกติ อ่าเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับเราคนภาคกลางหรือภาคอื่นๆเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นสรรพนามที่เรียกหยาบๆอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของความเชื่ออย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่าไอ้ไข่ตาไข่ หรือกุมารเทพเนี่ยมันอยู่ที่จิตเราในการเคารพนับถือบูชา
ครับ
ส่วนการเรียกหาเนี่ยมันแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคน
พูดถึงการเรียกหาครับอาจารย์ผมค่อนข้างจะแปลกๆนะครับว่าบางทีเนี่ยเราก็เรียกเองว่าหลวงพ่อทวดมั่งปัจจุบันเป็นหลวงปู่ทวดไปเฉยเลยอะไรผิดอะไรถูกครับ
ถูกทั้งคู่แต่เรียกไม่เหมือนกัน คนใต้ จะเรียกว่าหลวงพ่อทวด คนกรุงเทพจะเรียกว่าหลวงปู่ทวด ก็เป็นสรรพนามการเรียกหาของคนโบราณ ของคนใต้ณปัจจุบันกับคนคนโบราณแล้วก็คนปัจจุบันในกรุงเทพ ปัจจุบันนี้เนี่ยเกจิอาจารย์ในสมัยก่อนทั้งหมดที่มีฤทธิ์หรือทรงอภิญญาหรือเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปเนี่ย เขาจะใช้เรียกว่าพ่อท่าน อ่าคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาจะเรียกพ่อท่าน อ่าก็คือสมัยก่อนยกตัวอย่างเช่นพ่อท่านคาย วัดสวนขันพ่อท่านสังวัดวัวลุงพ่อท่านทองเท่าวัดเขาอ้ออ่าพวกนี้เรียกเป็นพระเนี่ยเรียกพ่อท่านหมด แต่หลวงพ่อทวดเนี่ย อ่าเขาจะใช้คำว่าหลวงพ่อเห็นไหมหลวงพ่อทวดเขาไม่เรียกพ่อท่าน อันนี้คือพระอริยสงฆ์ชั้นสูงในสมัยอดีตเนี่ยเขาจะเรียกหลวงพ่อหมดเลย อ่าแต่ส่วนหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นสรรพนามที่คนภาคกลางใช้เรียกพระที่มีอายุพรรษามากๆว่าหลวงปู่ อ่าด้วยรูปลักษณ์ของปัจจุบันที่ มีการเขียนรูปต่างๆหรือรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งเนี่ย ที่ทำให้หลวงพ่อทวดของคนใต้ ดูอยู่ในรูปลักษณ์ของคนแก่ คนกรุงเทพก็เลยเรียกว่าหลวงปู่ทวด เพราะฉะนั้นเพียงแค่คำเรียกว่าหลวงพ่อทวดกับหลวงปู่ทวดเนี่ยเราก็สามารถรู้แล้วว่าคนนั้นเป็นคนใต้หรือคนกรุงเทพ
มันเคยมีคนที่เขาจับข้อวิจารณ์นะครับอาจารย์ครับว่าหลวงพ่อทวดเนี่ยไม่มีจริงอาจารย์ช่วยวิเคราะห์สิครับว่ามีจริงหรือว่าเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาครับ
ถ้าเราจะท้าความเรื่องนี้นี่ เราต้องมองกลับไปหาคุณสมบัติพิเศษของครูบาอาจารย์ในสมัยอดีตอย่างอาจารย์ทิมวัดช้างให้ เอาแค่รูปนี้รูปเดียวพออาจารย์ทิมวัดช้างให้ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนเป็นพระที่มีชื่อเสียงระดับประเทศตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านเป็นพระที่เรียนวิปัสสนากรรมฐานจาก ปัตตานี ก็คือวัดนาประดู่ในสมัยก่อนซึ่งเป็นสำนักตักกศิลาว่าในเรื่องกรรมฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพระที่ทรงจิตหรืออภิญญาในสมัยก่อน ให้ความเคารพเชื่อถือว่าหลวงพ่อทวดมีอยู่จริง ถามว่า เราคนณปัจจุบันซึ่งสมาธิจิตไม่แน่นอน ศีลาจาวัตรไม่แน่นอน จะเอาไปเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์ในสมัยอดีตแล้วเถียงว่าหลวงพ่อทวดไม่มีอยู่จริง เราก็ลองใช้จุลพินิจเราว่าแล้วสิ่งที่เขาสร้างหรือสิ่งที่เขาเขียนบันทึกหรือสิ่งที่เขาบอกเล่าในเรื่องต่างๆมันมีอยู่จริงไหมเช่นหลวงพ่อทวดเนี่ย ท่านเสียที่เคด้า แล้วนำศพกลับมาไว้ที่วัดช้างให้ณปัจจุบัน จุดที่พักศพต่างๆเนี่ยถูกกองเป็นมูลดินแล้วทางเป็นเจดีย์ทับ สิ่งที่อาจารย์ทิมวัดช้างให้บอกในสมัยอดีตก็ยังมีให้เห็นณปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นการนำศพกลับมาจากเคด้าต้องเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเชื่อในหลักคำสอนของพุทธศาสนาเราเชื่อในอภิญญาจิตของครูบาอาจารย์โบราณเนี่ย เราก็ต้องควรเชื่อว่าหลวงพ่อทวดมีอยู่จริงเหมือนกัน
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงท่านพ่อคลิ้งนะครับเห็นว่าวาจาสิทธิ์วาจาสิทธิ์นี่มันคืออะไรครับท่านอาจารย์ครับ
พ่อท่านคล้าย
เอาพ่อท่านคลายครับ
วาจาสิทธิ์
ครับขออภัยครับ
คือสิ่งที่พ่อท่านคล้ายพูดทุกเรื่อง มักเป็นเรื่องจริงทุกเรื่องก็คือจะเป็นเรื่องจริงเสมอ คนตกทุกข์ได้ยากไปหาท่านถ้าท่านบอกว่าดีกลับไปก็ดีเลย ถ้าคนจนไปหาท่านบอกว่าวันหน้าเองจะรวยเองก็จะรวยเลย สิ่งที่พ่อท่านคล้ายพูดมักจะเกิดขึ้นจริงเสมอ เลยทำให้คนเชื่อว่าคำพูดของพ่อท่านคล้ายเป็นเรื่องจริงหรือศักดิ์สิทธิ์ก็เลยได้รับฉายาว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เห็นไหมถามว่า พ่อท่านคล้าย ก็เป็นพระที่ทรงอภิญญา ในสมัยอดีตเป็นพระที่ศีลาจาวัตรบริสุทธิ์ พ่อท่านคล้ายเองก็ยังสร้างหลวงพ่อทวดเหมือนกัน และเราคิดว่าหลวงพ่อทวดจะมีอยู่จริงไหมขนาดว่าเกจิอาจารย์ที่มีศีลาจาวัตรเพียบพร้อม ทรงอภิญญาจิตอย่างพ่อท่านคล้าย ยังสร้างหลวงพ่อทวดด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อยืนยันอีกอย่างนึงได้เหมือนกันว่าหลวงพ่อทวดมีอยู่จริง
กลับมาพระเกจิปัจจุบันนะครับท่านอาจารย์ก็รู้จักพระเกจิปัจจุบันนี้เยอะแต่มีพระ เกจิอยู่สองรูปที่จังหวัดอยุธยาซึ่งผมเคยไปสัมภาษณ์ลงมาตัดสยามก็คือเอ่อที่วัดวัดหนึ่งนะฮะ อาจารย์วิจารณ์นะฮะ
อาจารย์วิจารณ์วัดโพพระไค
ครับท่านเก่งทางหุ่นพยนต์
อาจารย์ปืนวราชโด
เออใช่ครับผมสับสนตามภาษาอายุ
<laughs>
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอะไรครับหุ่นพยนต์คืออะไรครับอาจารย์
วิชาพยนต์เนี่ยเป็นวิชาการ ลบทัพจับศึกในสมัยอดีต คนที่เก่งวิชาพยนต์ณปัจจุบันที่เป็นเกจิรุ่นใหม่มาแลเนี่ยก็คือ พระประหลัดสลาวุธหรือพระอาจารย์ปืนแห่งวัดราชโด อาจารย์ปืนเนี่ยได้สืบทอดวิชาการทำหุ่นพยนต์มาจากหลายสายแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยสร้างหุ่นพยนต์จนดังจนเป็นที่ เคารพเชื่อถือหลายๆจากหลายๆคนว่าพยนต์ท่านมีชีวิตมีจิตวิญญาณ หุ่นพยนต์ในสายวิชาของอาจารย์ปืนเนี่ยไม่ใช่พยนต์ที่เอาไปไล่ไว้ลาวีลบลาฆ่าฟันทำสงครามในสมัยอดีตแต่เป็นพยนต์ที่เอามาใช้แทนตัวเป็นตัวตัวเป็นตัวตาย เขามีความเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เรามีเคราะห์หรือมีดวงตกอะไรเนี่ย หุ่นพยนต์จะเป็นเหมือนตัวเป็นตัวตายเราซึ่งรับเคราะห์นั้นไปก่อน อ่านั่นคือคุณวิเศษของหุ่นพยนต์ของสายอาจารย์ปืนวราชโด ซึ่งปัจจุบันนี้เราต้องให้ความยอมรับว่าเบอร์หนึ่งประเทศไทยจริงๆ
ครับ ก็ยังไงคิดว่าแม่นาคคงจะไปสัมภาษณ์ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ติดตามทางเจ้าพระยาแชนแนลแล้วก็มันตัดสยามนะครับวันนี้ก็รบกวนท่านอาจารย์แขกครับต้องกราบขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ